We have more and more companies that already in a growth state trying to do something called portfolio management for innovation, meaning that they have a lot of product innovation, process innovation, human resource innovation, or even innovative organization. This is very emerging group of medium-sized company that going to be a big player for Thai innovation system in the near future.
อูกานะครับก็คือแพลตฟอร์มออนไลน์ครับไว้สำหรับให้คำปรึกษาทางด้านจิตแพทย์ เวลาผู้คนมากมายครับมีปัญหาประสบปัญหาด้านจิตใจมีเรื่องรบกวนใจ คนเหล่านั้นก็ต้องการคนที่คอยระบายคอยรับเรื่องราวต่างๆอูกาเป็นส่วนหนึ่งของวิธีการหนึ่งของการระบายนั้น โดยการติดต่อกับจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยาผ่านทางวิดีโอคอลทีมจิตแพทย์เราเฟ้นหามาลงในแอปพลิเคชันนี้ ซึ่งตอนนี้เราได้ประมาณ 40 คนครับจากทั่วประเทศ คนส่วนใหญ่ไม่กล้าที่จะไปพบจิตแพทย์ครับ ทางโรงพยาบาลไม่กล้าเดินเข้าไปอูก้าเห็นช่องทางนี้ครับเลยใช้แอปพลิเคชัน คือลูกค้าสามารถคุยออนไลน์ได้ที่บ้านเลยครับ เป็นส่วนตัวเป็นความลับ
Not only startups, Thai enterprises are also driven by innovation.
คือตอนนี้เรามีผลไม้นำเข้าจากหลากหลายประเทศนะครับ แล้วก็หลากหลายสายพันธุ์ด้วย คือตอนนี้ innovation ของเราที่ใหม่ล่าสุดเลยก็คือตัว vending machine นะครับ ซึ่งเป็นตู้กดผลไม้เหมือนเครื่องดื่มหรือ snack ทั่วไปเลย แต่ว่าน่าจะเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวที่เป็นผลไม้สดในไทยเลยครับ คือความคาดหวังของผมก็คืออยากให้ผู้บริโภคได้ทานผลไม้สดอยู่ได้ทุกที่ครับ แล้วก็สะดวกสบายในการซื้อผลไม้สดได้ตลอดเวลาครับผม
นวัตกรรมตัวใหม่ก็จะเป็นตัว Bio PBS ครับ เพราะว่าถ้วยกระดาษปกติครับที่ใช้กันทั่วไปครับภายในสารเคลือบเนี่ยครับจะเป็น PE ครับซึ่งเป็นพลาสติกทำกรรมวิธีในการที่เราจะกำจัดมันนะครับ ฝังกลบความชื้นอะไรต่างๆ จะใช้เวลา 3-5 ปีครับปกติ แต่ว่าตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ครับใช้เวลาเพียงแค่ 180 วันครับ ก็จะสามารถย่อยสลายหายเป็นไอไปเลยครับ
นวัตกรรมของวีฟู้ดคือการนำสินค้าเกษตรนะครับเอามาแปรรูปนะครับให้สามารถทานได้แบบสดใหม่ มีอายุที่ยาวนานขึ้นกว่าสินค้าสดปกติ โดยที่ไม่สูญเสียเรื่องของคุณค่าทางโภชนาการ แล้วเราเนี่ยให้ความสำคัญกับการส่งเสริมให้การสนับสนุนเกษตรกรนะครับโดยการทำเรื่องของ contract farming นะครับดังนั้นเราจะคุมเรื่องของคุณภาพวัตถุดิบได้ตั้งแต่ต้นทางเลย กับกลุ่มเกษตรกรที่เราให้การสนับสนุนทั่วประเทศกว่า10,000ไร่ packaging เนี่ยก็คือการทำให้ข้าวโพดเนี่ยเก็บอยู่ใน Packaging ที่เป็น vacuum หรือสุญญากาศนะครับก็คือสามารถคงเรื่องของ shelf life ได้ แล้วก็คงในเรื่องของสิ่งปนเปื้อน หรือการก่อเชื้อต่างๆนะครับการเอามา vacuum ก็คือเหมือนการดูดอากาศออกมานะครับเชื้อโรคต่างๆเนี่ยมันก็ยังไม่เจริญอยู่ในนี้แล้วมันทำให้สินค้าเนี่ยเก็บได้ 7-8 วันสดใหม่มากๆนั่นคือนวัตกรรมของ packaging ตัวนี้